อัปเดตนะคะความเคลื่อนไหวของสาวๆ blackpink กันค่ะลิซ่าค่ะเธอตื่นแล้วนะคะแล้วก็มีการมาอัปเดต IG แบบรัวๆกันเลยทีเดียวค่ะเผยให้เห็นนะคะคุณป๋าสายเปย์อย่างดีเจงูค่ะที่มีการส่งรถหรูสีแดงนะคะคันนี้ค่ะมาพร้อมกับบอดี้การ์ดตัวโตนะคะไปรับลูกสาวของเราค่ะจาก LA นะคะมาส่งที่ลาสเวกัสเมื่อคืนนี้ค่ะแถมจัดเครื่องบินส่วนตัวนะคะอย่างที่เห็นค่ะให้เธอนั่งแบบสบายๆนะคะเรียกว่าวาร์ปไปแวบมานะได้อย่างใจนึกเลยค่ะแล้วก็น้องลิซ่าค่ะเธอก็น่ารักมากๆเลยเนาะพอเปลี่ยนลุคนะคะเป็นผมสีชมพูค่ะก็เหมือนกับตุ๊กตาเลยค่ะแล้วก็ตอนที่ไปเนี่ยขาไปนะคะเธอยังใส่เป็นกับกางเกงยีนใช่ไหมก็จะดู boy ๆซนๆหน่อยๆนะคะแต่ว่าพอไปถึงหน้างานปาร์ตี้ค่ะก็มีการเปลี่ยนเป็นกางเกงหนังสีดำนะคะพร้อมกับเปลี่ยนเป็นรองเท้าส้นสูงค่ะเรียกว่าเปลี่ยนลุคกันไปเลยนะคะกลายเป็นนะคะแม่สาวสุดแซ่บค่ะพร้อมที่จะปาร์ตี้กันเลยทีเดียวนะคะแล้วก็มีการนั่งเครื่องไปเนาะอย่างที่เคยเล่าไปนะคะว่าเธอไปกับคุณเชสเชอร์ฮานะคะก็น้องลิซ่าค่ะดู happy มากๆนะคะอย่างที่เห็นค่ะส่วนความเคลื่อนไหวอื่นๆนะคะของเจนนี่กับโรเซ่ค่ะก็เพิ่งเห็นนะคะมีภาพค่ะที่ทั้งคู่ค่ะไปเที่ยวเล่นนะที่สวนสนุกนะคะซันตาโมนิกาเพียนะคะกันอย่างสนุกสนานมากมายค่ะแล้วก็ต้องบอกว่านี่ขนาดนะถ่ายรูปมุมเผลอนะคะพวกเธอค่ะก็ยังดูน่ารักสดใสนะคะส่วนด้านพี่ซูเนี่ยเห็น Somi นะคะเธอมางาน fansign นะคะก็เห็นมีคนไปถามเกี่ยวกับ XOXO Challenge นะคะที่บอกว่าจะมี Blackpink เนี่ยไปร่วมด้วยนะคะซึ่ง Somi ก็บอกประมาณว่าพี่ๆเนี่ยตอนนี้พวกเขาอยู่ที่อเมริกากันหมดไม่ใช่เหรออะไรแบบนี้ค่ะหลายคนก็เลยตีความว่าเอ๊ะพูดแบบนี้เนี่ยแปลว่าพี่ซูนะวาบนะคะมาอยู่ที่อเมริกาแล้วหรือเปล่าโอ้ถ้าเป็นจริงก็คงจะดีไม่น้อยเนาะก็อยากจะให้พวกเธอได้รวมตัวกันนะคะเพราะว่าตอนนี้เราก็ทราบแล้วนะว่าลิซ่าโรเซ่แล้วก็เจนนี่เนี่ยพักอยู่ที่เดียวกันนะถ้าพี่ซูแวบมาด้วยก็คงจะดีค่ะยังไงก็เดี๋ยวมาติดตามรอดูกันต่อไปนะว่าเอ๊ะจะใช่หรือเปล่านะคะแต่ที่แน่ๆค่ะตอนนี้ต้องขอบคุณดีเจงูมากๆเลยนะคะที่ support น้องลิซ่านะแล้วก็เนี่ยค่ะอย่างที่เห็นนะคะเรียกว่ากลายเป็นวิถีเซเลบอเมริกาชัดๆเลยนะน้องลิซ่าตอนนี้นะคะเรียกว่ามีเครื่องบินนะคะส่วนตัวเลยนะคะมารับแล้วก็มีรถหรูส่วนตัวเลยนะคะมารับมาส่งเธอนะคะก็เนี่ยค่ะเป็นบรรยากาศที่น่ารักดีค่ะเธอเอารูปมาโพสต์ลงเพียบเลยนะคะก็เอามาฝากแล้วกันค่ะเป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดที่เกิดขึ้นค่ะก็ก่อนจบคลิปนะคะก็อีกเช่นเคยค่ะอย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า